สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ เก Florence room ค่ะ เห็นไหมคะ เกแพ้หน้ายังไม่หายเลย ไม่เป็นไรค่ะ วันนี้นะคะ เกจะมาแต่งหน้าให้เพื่อนๆดูด้วยการตั้งชื่อลุคว่า How to แต่งหน้านะคะ ไปออกงานกลางคืน ให้ดูสวย เรียบหรูและดูเลอค่าค่ะ หรือเปล่านะคะ เรามาลองดูกันเลยดีกว่าค่ะ ไม่ยากค่ะ เริ่มต้นด้วยการเตรียมผิวนะคะ เกจะใช้ตัวนี้เลย เป็นเบสนะคะ เป็น Luminator ก็คือจะเพิ่มความสว่างให้กับบนใบหน้านะคะ โอ้ยหน้ายังไม่หายเลย ปกติไม่เคยขึ้นมาตรงนี้นะคะ ครั้งนี้มาเป็นเนี่ย เพราะว่าไปนั่งตากฝุ่นมา มานะ เกจะมาใช้ตัวนี้รองพื้นของ Estee Lauder นะ กับฟองน้ำ เกใช้แบบแห้งนะคะ ต้องรีบตอนที่มันยังแห้งในการลงรองพื้น เพื่อให้มันดูเนียนและดูกลืนนะคะ เนื่องจากว่าก็เห็นอยู่ว่าหน้าเกเนี่ยมีสิว ส่วนตรงตาเนี่ยเกจะใช้ตรงนี้นะ ที่เป็นทางด้านหัวแหลมๆอะค่ะ ใช้กับตรงด้านที่หัวแหลมๆเนี่ยให้ในการลงรองพื้นรอบดวงตากับซอกจมูกอะค่ะ และไอ้ตรงฐานเนี้ยก็เอาตรงบริเวณที่มันกว้างๆก็เช่นแก้ม คาง ทีนี้เนี่ยเกจะเห็นว่าตรงบริเวณคางนะเกสิวเยอะใช่ไหมคะ เป็นรอยแดงกับรอยดำรอยสิว เกก็จะใช้เนี่ยตรงเนี้ยกดแน่นๆหน่อยนะคะ เพื่อให้ดูเหมือนแบบไม่โบกจนเกินไป เพราะว่าการใช้ฟองน้ำเนี่ยจะทำให้การลงครีมรองพื้นเนี่ยค่อนข้างที่จะเนียนและกลืนไปกับผิวไงคะ เนียนไหม เนียนเนาะ ทีนี้นะคะขั้นตอนต่อไปเนี่ยขั้นตอนสำคัญในชีวิตกันเลยคือคอนซีลเลอร์นะคะ ตัวนี้เนี่ยมียารักษาสิว แต่จริงๆก็ไม่ได้ทำให้สิวยุบนะคะ แต่ก็ไม่ได้เพิ่มให้ความอุดตันนะมันมันมากขึ้น เกชอบใช้มาก เกใช้มานานแล้วนะคะ ตัวนี้นะคะ Eucerin แต้มไปตรงที่บริเวณที่เกนะคะ เป็นสิวก็คือมีตรงนี้แล้วก็ตรงคาง ทีนี้เนี่ยเกรู้แล้วล่ะ คือว่าเราแพ้อะไรแล้วเกก็จะพยายามเลี่ยงเพื่อที่จะให้ไม่เป็นสิวนะคะ ทุกคนเนี่ยมันจะรู้ตัวเองว่าเออเราเนี่ยแพ้อะไร เราก็เลี่ยงที่จะไปเจอภาวะแวดล้อมแบบนั้นนะคะ เกก็เพราะเกก็ไม่อยากกลับมาเป็นสิวมันมันเสียความมั่นใจอะค่ะ ทีนี้นะเราจะมาเขียนคิ้วกัน วันนี้เกใช้ตัวนี้เลย ของ Mistine เป็นดินสอเขียนคิ้วนะคะ สาม ดี อันนี้เป็นสีน้ำตาลอ่อนนะคะ เริ่มต้นเกก็จะเขียนไปตรงที่หางคิ้วก่อนเนาะ ตอนนี้เกกำลังเลี้ยงคิ้วให้กลับมาใหญ่เหมือนเดิมนะคะ เพราะว่าเวลาไม่แต่งหน้าเนี่ยมันยัง เออ มันดูมีอะไรนิดนึงเนาะ เวลามีคิ้วก็ขอให้มีนิดนึงแล้วกันเนาะ ว่าตรงให้มันเป็นแค่เป็นโครงอะค่ะ ให้มันดูฟุ้งๆ แล้วเสร็จปุ๊บ เกก็จะใช้อีตรงเนี้ย ที่มันเป็น shadow อะ แต้มตรง ตรงหัวค่ะ ให้มันดูแบบฟุ้งๆนิดนึง ทีนี้นะคะเราจะมาเพิ่มมิติให้กับรูปคิ้วนะคะ เพราะว่าการแต่งหน้าในลุคนี้มันเป็นการแต่งหน้าออกงานกลางคืน มันจะต้องค่อนค่อนข้างเป๊ะนิดนึงเนาะ เกจะใช้ตัวนี้นะคะของ Illamasqua นะคะ Skin Base Lift เป็นคอนซีลเลอร์สีขาวใช้กับแปรง Real Technique นะคะ Essence Brush หัวเล็กนิดนึงนะคะ ในการสร้างมิติให้กับคิ้ว เกก็ล่างไว้ตรงข้างล่างแล้วก็ตรงข้างบนนิดนึง เดี๋ยวเดี๋ยวคิ้วมันจะดูลอยๆค่ะ อันนี้แค่ทำแบบเบาๆพอ เพราะวันนี้คิ้วเกเขียนบางไง สีไม่ค่อยเข้ม มันจะได้ดูไม่ดุเนาะ แล้วก็ใช้นิ้วเนี่ยปึ๊บเลย แต่ถ้าใครไม่ชอบสีขาวก็ใช้สีเนื้อก็ได้นะ แล้วแต่ความชอบของแต่ละบุคคลเนาะ ทีนี้ ในแท่งนี้นะ แท่งเดียวกันเลยเนี่ย ใช้มัสคาร่าที่ตรงเป็นด้ามมัสคาร่าเนี่ยของ Mistine สีทองเนี่ยปัดไปเลย
So I say a little prayer, hope my dreams will
ทีนี้เนี่ย งานกลางคืนใช่ไหมคะ มันจะต้องเรียบเรียบและเป๊ะ เกจะขออนุญาตใช้นิ้วมือนะ ใช้กับคอนซีลเลอร์ตัวเมื่อกี้นี้เลยนะ แต้มบริเวณใต้ตาแค่นิดเดียวนะคะ บางๆพอ มันจะไม่ได้มาปิดเรื่องแพนด้าหรอกค่ะ แต่มันจะแบบเกจะสร้างมิติให้กับหน้าค่ะ ต่อมาเราจะมา contour หน้ากันวันนี้นะคะ เกใช้ของ แม็ก ที่เกเคยใช้ในช่วงคลิปแรกๆนะคะ มันเป็นครีม contour ใช้กับแปรง small หนึ่งสามศูนย์นะกันในการ contour หน้า เพราะว่าวันนี้เนี่ยมันจะเป็นการแต่งหน้าที่ออกงานกลางคืน มันก็เลยต้องอ่าเนียนๆนิดนึงเนาะ ก็ contour ไปที่บริเวณที่เราจะ contour นะคะ ก็คืออย่างหน้าเกเนี่ยเป็นคนที่มีแก้มเยอะ มีโหนกแก้ม ก็เลยต้องจับตรงนี้นิดนึง เยอะนิดนึง ตรงช่วงบริเวณแก้มเนาะ แล้วก็กราม
I wonder how,
แต่ตรงหน้าผากเนี่ยเกจะทำแค่เป็นไล่ๆบางๆพอนะ เพราะว่าหน้าผากเกแคบอะค่ะ ไม่อย่าไปอย่าไปทำเยอะ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะยิ่งดูแคบเข้าไปใหญ่ พอคนหน้าผากแคบเนี่ยจริงๆต้องควรมัดผมแบบเปิดๆนะคะ ทีนี้อีกหนึ่งจุดสำคัญในการจะสร้างมิติให้กับหน้าใช่ไหมคะ เกใช้นิ้วกับครีมคอนเมื่อกี้นี้เลย
Say a little prayer, hope my
เห็นไหมสร้างมิติให้กับจมูก ใช้นิ้วเลย
skies are blue.
เพราะว่าเกเป็นคนที่ดั้งน้อยค่ะ ต่อมาเราจะมาลงแป้งกันนะ อันนี้เป็นของ ทรีนะคะ ศูนย์เบอร์ศูนย์หนึ่งเลย
I go to work, I'm laughing with
ปะทับไปเลยนะ แล้วไอ้ตรงที่เราคอน contour ไว้อะมันจะดูเบาอะค่ะ
An empty street, an empty house, a hole inside my heart.
Palette ที่จะใช้ในการแต่งตาวันนี้เราจะใช้ Naked One นะ เริ่มต้นด้วยการใช้สีนี้นะ สีซินเป็นสีแรก ในการทาเปลือกตา
But I can't stop to keep myself from thinking.
ทีนี้ต่อมาเราจะใช้สี Toasted
I wondered
ในตลับเลยนะ
the days
Toasted เนี่ยค่ะ ในการคัดเบ้า สีนี้นะ มันจะออกโทนชมพู Toasted ในการคัดเบ้า ในการคัดเบ้านะคะ
on forever, reaching for the love that seems so
แล้วก็ใช้แปรงสองหนึ่งเจ็ด
So I say a little prayer, hope my dreams will take me there.
เบน แล้วก็ใช้สี
Where the
อ่านว่าอะไรนะ
to see you once again,
Hustle ถัดมานะคะ เป็น
hold you in my
ชมพูเข้มอีกนิดนึง
promise you
ระบายไปที่หางตา
to tell me
มันก็จะเป็นสีที่เข้มมาอีกหนึ่งระดับเนาะ ใช้สีที่อ่อนที่สุดนะ สีซิน ลงตรงหัวตา
Reaching for the love that seems so far.
แล้วก็ใช้สี
So I say a
Toasted เมื่อกี้นี้นะ
prayer, hope my dreams will take me there, where the skies are blue,
แล้วก็ใช้สี
Again, my
Hustle
overseas from coast
ที่เข้มเมื่อกี้ที่ใช้ในการวาด
place I love
ในการทาหางตานะ เอามาทาใต้ตาทำทับเมื่อกี้อีกทีแค่ตรงหางตาเท่านั้นนะคะ ให้มันดูเข้ม
little prayer, hope my dreams will take me
เราก็มาเก็บความเรียบร้อยอีกทีนึง
skies are blue.
คือเราจะให้หางมันเข้มๆมาให้มันมาบนจมูกตรงนี้ค่ะ ข้างตาล่าง
Overseas from coast
แล้วก็ใช้แปรงสองหนึ่งเจ็ดเป็น
place I love
ตรงนี้เราจะไม่ทาเพราะว่าเราได้มีการลงคอนซีลเลอร์ตอนตอนแรกไปแล้วสีขาวมันก็โอเคดูสว่างแล้วเนาะ
my love.
แล้วก็ดัดขนตา แล้วก็กรีดอายไลเนอร์นะคะ อันนี้ใช้ gel liner ของ L'Oreal กับแปรง แม็ก สองหนึ่งศูนย์ แต่ตั้งแต่กรีดอายไลเนอร์มาชอบเจลที่สุดเลยค่ะ
An empty house,
เพราะว่ามันใช้ได้หลายหลายประเภทนะคะ
alone, the rooms are getting smaller.
I wonder how, I wonder why,
แล้วก็เขียน inner
where they are. The days we had, the songs we sang together, oh yeah.
ก็ ขอบตานิดนึง
And oh my love, we're holding
แค่ครึ่งตาพอนะคะ ไม่ต้องมาถึงตรงนี้เพราะว่าถ้าเขียนมาถึงตรงนี้มันจะทำให้ตาดูเล็กลงอะค่ะ มาสคาร่ากันดีกว่าค่ะ วันนี้เกใช้ของ L'Oreal เพราะว่าเราจะติดขนตาปลอมเนาะ
Dreams will take me there, where the skies are blue, to see you once
แล้วก็ติดขนตาปลอมค่ะ
my love.
ขนตาปลอมก้านอันนี้มันติดยากนิดนึงเนาะ
Try to
ไม่นิดเลยเยอะเลยค่ะ
go to work,
อ่าเราจะมาปัดแก้มกันนะ อันนี้เป็นของ แม็ก สีชมพู
can't stop to keep
ใช้กับแปรงปัดแก้มของ Laura Mercier ปัดทับไปเลยนะ
Wonder how, I wonder
ตรง ที่เราได้ contour ไว้
where they are. The
ตอนนี้เกรอกาวติดขนตาให้มันแห้งก่อนแล้วเดี๋ยวเกก็ไปเช็ค
Oh
เก็บความความเรียบร้อยอีกทีหนึ่งเนาะ
my love.
ทีนี้นะเราจะมา highlight shading ตรงจมูกนิดนึง เหมือนเดิมค่ะ Can Make Can Can ใช้กับแปรง แม็ก สองสองสี่
So I say
ทับตรงที่เราได้ร่าง shading ไว้แล้วไปแล้วนิดนึงนะคะ
where the skies are blue,
ทำนิดนึงเพราะว่าเกดั้งน้อยเกเลยต้องมีการ shading จมูก
you in my
แล้วก็ใช้ตรงสีขาวในการทำเป็นไฮไลท์ ก็ตรงนี้
heart.
เราจะมาทาลิปสติกกัน สีที่เกใช้นะคะ เป็นของโลลาชื่อสีว่า Re Amor นะคะ
Reaching for the love that seems so far.
เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับ How to แต่งหน้านะคะ ไปออกงานกลางคืน ลุคอันนี้เนี่ยเป็นแค่หนึ่งในเวอร์ชั่นของการแต่งหน้าออกงานกลางคืนของเกเท่านั้นนะคะ ยังมีอีกหลายๆลุคที่จะตามมานะคะ เนื่องจากว่าวันนี้เนี่ยเก ลนมากเพราะว่าเดี๋ยวญาติกำลังจะเข้ามาหา เลยต้องขออภัยมาณที่นี้ถ้าเกิดว่ามันติดติดขัดประการใดนะคะ เดี๋ยวเรามาดูใกล้ๆกันเลยว่าลุคนี้เป็นยังไงนะคะ เห็นไหมคะ สังเกตการเขียนคิ้วของเกเนี่ย เกใช้สีสีที่เขียนคิ้วเนี่ยที่ soft และเบาลงมานะคะ แล้วก็การเขียนตาแต่งตาเนี่ยวันนี้อาจจะดูเข้ม แต่จะดูไม่ดุนะคะ เนื่องจากว่าการติดขนตาของเกวันนี้เกใช้เบอร์ขนตาที่แบบบางมากๆเลย แล้วก็เกเน้นไปที่สีลิปสติกที่ ฉูดฉาดนิดนึง ชมพูแบบแปรนๆ มันออกชมพูอมส้มอมแดงบอกไม่ถูกค่ะ สีค่อนข้างจะแปรนใช่ไหมคะ สำหรับวันนี้นะคะ เกฝากผลงานแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า ถ้าเกทำอะไรติดขัดประการใด เกขออภัย สำหรับวันนี้ bye bye ค่ะ ขอบคุณมากค่ะเพื่อนๆ เจอกัน